ที่เข้าฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าการปฏิบัติการที่เรานำมาแถลงในวันนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราต้องการสื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลนะครับว่ารูปแบบการหลอกลวงออนไลน์ยังคงมีอยู่นะครับหลายรูปแบบท่านคิดว่า เอ๊ะมันเคยได้ยินอยู่ไม่น่าจะมีการหลอกลวงอีกก็ยังมีพี่น้องประชาชนหลอกลวงได้ เพราะว่าถ้าท่านตก อยู่ในภาวะการที่มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเขามีรูปแบบในการสร้าง ระบบออนไลน์ทางมือถือนะครับแล้วก็หลอกลวงจนเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อนะครับในส่วนนี้นะครับในรายละเอียดเนี่ยผมจะขออนุญาตนะครับให้ทางตำรวจภูธรภาค 2ซึ่งเป็นชุดสืบสวนจับกุมเนี่ย ได้ชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเชิญครับ
เป็นลักษณะการพูดโน้มน้าวเชิงข่มขู่ว่าถ้าเกิดไม่มีการโอนถ้าเกิดไม่ทำการโอนเงินเข้าไปเนี่ยเงินเกษียณอาจจะได้ไม่ครบหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่า พยายามที่จะ ให้โอนเงินเพื่อเข้าไปคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับอันนี้คือแนวทางแผนพฤติกรรมนะครับหรือกลอุบายของคนร้ายที่ใช้หลอกลวงกลุ่มข้าราชการบำนาญอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ประเด็นนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับคดีที่2นะครับเป็นการบริการของตำรวจภูธรภาค 4นะครับซึ่งสามารถจับกลุ่มนะครับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำการหลอกลวงเหยื่อชาวจีนนะครับเป็นหลักนะครับอันนี้จะหลอกไม่ได้หลอกคนไทยนะครับแต่มาลักลอบนะครับหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ไปหลอกลวงเหยื่อที่ประเทศจีนนะครับผลการปฏิบัตินะครับรายละเอียดผมขออนุญาตให้ พลตำรวจตรีนพเก้านะครับรองผู้การตำรวจภูธรภาค 4ได้ชี้แจงให้น้องสื่อมวลชนทราบครับ
เข้ามาแล้วนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่ามีชื่อในหวงนะครับคนจีนเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็ ทำหน้าที่เชิญชวนแล้วก็ดูเป็น backup ให้ทีมนี้นะครับแล้วก็มีในหวง ในอูนะครับแล้วก็ใน ตงนะครับแล้วก็ มิสเตอร์ จูนะครับรวมทั้งหญิงสาวชาวพม่านะครับซึ่งเขาเอาตัวมาอยู่ที่ขอนแก่นได้เลย เรียกว่าเป็นตัว เชิญชวนชักชวนนะครับ ด้วยบุคลิกของผู้หญิงไม่ได้มีลักษณะคือหน้าตาดีแล้วก็มีโปรไฟล์ดีนะครับ จากนั้นได้ดำเนินการจับกลุ่มทั้งหมดนะครับพร้อมของกลางเป็นโน้ตบุ๊กทั้งหมด6ชุดนะครับแล้วก็โทรศัพท์27เครื่องนะครับแล้วก็เงินสดอีก 140,000 กว่าบาทนะครับในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรแล้วก็พรบตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเบื้องต้นครับขอบคุณครับ
ร้ายเนี่ยจะต้องทักทายก่อนนะครับชื่นชมนะสร้างความทักทายยามเช้านะครับชอบผู้หญิงแบบไหนอันนี้คนร้ายเป็นผู้หญิงนะครับปลอมตัวผู้หญิงเพื่อหาเหยื่อที่เป็นผู้ชายนะครับคุยเรื่องส่วนตัวโดนสามีทิ้งนะฮะนี่ไดอะล็อกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่3คุยเรื่องลูก ซื้อของ ราคาซื้อของมีราคาฝากแม่อันนี้คือโชว์ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเพื่อหลอกลวงเหยื่อให้ตายใจวันที่4จะหลอกลวงเหยื่ออย่างนี้ อันนี้ใกล้เคียงกันกับ hybrid scam ที่หลอกคนไทยนะครับจะรูปแบบเดียวกัน แล้วไม่มีใครเข้าไปทลายและไม่พบเห็นว่ามีการบังคับ กักขังเหยื่อเพื่อทำหน้าที่เป็นสาย1สาย2สาย3นะครับอันนี้เป็นกลุ่มของคนร้ายที่สมัครใจมาทำกันทั้งนั้นนะถ้าจะเห็นว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะอันนี้จะเป็นรูปแบบที่ พบหรือจับกุมได้ในประเทศไทยนะครับก็มีจะเป็นลักษณะนี้เพราะ ถิ่นฐานนะครับหรือตั้งฐานปฏิบัติการในการหลอกลวง คนชาติอื่นนะครับอย่างถาวรแบบ scam center หรือ scam compound ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่มีเด็ดขาดนะครับขอบคุณครับต่อไปนะครับคดีที่3นะครับเป็นการปฏิบัติของตำรวจภูธรภาค 5นะครับ เชิญครับ
ผมพลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายขออนุญาตชี้แจง คดีที่เกิดขึ้นใน เขตพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายจำนวน2คดีนะครับคดีแรกเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับเจ้าหน้าที่สายตรวจของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้ออกตรวจในบริเวณพื้นที่ของสภ.เมืองเชียงรายนะครับพอมาถึงบริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับบริเวณถนนพนาลัยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบ ชาวจีนหนึ่งคนนะครับกำลังทำธุรกรรมทาง ATM อยู่นะครับหลังจากที่พบ ชาวจีนนะครับหนึ่งคนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ จะเข้าไปทักทายนะครับว่ามาทำอะไรนะครับปรากฏว่า ชาวจีนคนนี้นะครับได้แสดงพิรุธนะครับแล้วก็ พยายามที่จะหลบหนีไปนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปควบคุมตัวนะครับแต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้โดยตรงนะครับก็จะมีการสื่อสารผ่านทางเทคโนโลยีนะครับทางโทรศัพท์นะครับก็พบว่าเขามากดเงินนะครับโอนเงินให้กับผู้อื่นนะครับแล้วก็มีการสอบถามว่าเขาพักอยู่ที่ไหนนะครับก็ไปโรงแรมที่พักของเขาในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อยู่ไม่ห่างจากจุดที่กดเงิน นักนะครับประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับเมื่อเขาไปถึงที่พักนะครับก็พบว่ามีเงินสดจำนวน 500,000 กว่าบาทแล้วมี บัตร ATM จำนวน 2,000 กับอีก 57 ใบนะครับ ได้สอบถามเบื้องต้นนะครับปรากฏว่าเขาได้เข้ามาที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เริ่มมีความรู้จักกับชาวจีน
ก็เรียนเพิ่มเติมนะครับทั้งเคสของทางภาค 4นะครับและทางเชียงรายนะครับจะต้องมีการขยายผลต่อไปโดยเฉพาะของภาค 4เนี่ย แม้ว่าจะเป็นการหลอกลวงชาวจีนนะครับไม่ใช่พี่น้องคนไทยแต่เราจะมีการประสานกับทางสถานทูตนะครับกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของจีน เพื่ออยากจะขอทราบว่ามีผู้เสียหายหรือไม่อย่างไรนะครับหากพบว่ามีผู้เสียหายหรือเป็นการหลอกลวงออนไลน์จริงนะครับตามข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยใช่แล้วแต่เราต้องการตัวเหยื่อด้วยนะครับคือผู้เสียหายจริงๆด้วยเมื่อได้ข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติกับคนร้ายกลุ่มนี้ด้วยนะครับในส่วนของภาค 5 นะครับของเชียงรายเนี่ยก็ เป็นลักษณะของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับตามที่พวกเราทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะทางด้านไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับการที่จะข้ามแดนกันเนี่ยไม่ได้สะดวกเหมือนสมัยก่อน กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมักจะใช้วิธีในการที่จะส่งม้ามากดเงินนะครับหรือส่งคนในเครือข่ายมารับเงินจากฝั่งไทยหลังจากหลอกลวงเหยื่อได้นะครับนี่คือวิธีการนำเงินออกในปัจจุบันก็จะมีการขยายผลหาเคส ID หรือผู้เสียหายเพื่อดำเนินการ ในการแจ้งข้อหาเพิ่มกับผู้ต้องหาแล้วก็ดำเนินการคืนเงินนะครับในเงินสดที่ทำการตรวจยึดไปได้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับเรียนเพื่อทราบครับสุดท้ายนะครับเป็นคดีของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์นะครับเกี่ยวกับการจับกุมปราบปรามแก๊งหลอกขายสินค้าแล้วไม่ส่งของนะครับหรือหลอกขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเชิญท่านผู้บังคับการครับ
ประเภทต่างๆที่ทราบอยู่ว่ามีหลายประเภทครับในส่วนในวันนี้เนี่ยในเรื่องของการ ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของการหลอกลวงการขายสินค้าไม่ตรงปกหรือว่าในเรื่องของการหลอกลวงขายสินค้าแล้วไปเก็บเงินปลายทาง ครับซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นสัดส่วนในเปอร์เซ็นต์ประมาณเกินกว่าครึ่งหนึ่งของคดีที่มีการแจ้งความออนไลน์แต่ละวัน สำหรับการแจ้งความออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องหลอกลวงขายสินค้าเนี่ยเฉลี่ยเดือนหนึ่งตกประมาณ 60,000 รายนะครับ 60,000 รายในการที่มาแจ้งความหรือประมาณ 2,000 กว่ารายต่อวันนะครับซึ่งการดำเนินการของกระบวนการนี้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการที่เราดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมได้โดยใช้วิธีการใช้สายตรวจไซ ตกสท2ในการเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการในการดำเนินการภารกิจครั้งนี้นะครับซึ่งแผนธุรกรรมและการดำเนินการต่างๆเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางผู้กำกับชัยผู้กำกับ2ในการที่จะอธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบครับ
หลายร้อยเพจนะครับ แล้วก็เปิดอยู่เรื่อยๆ เพื่อจะนำลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในการส่ง ใช้ข้อมูลลูกค้าส่วนหนึ่งในการส่งพัสดุไปให้ กับลูกค้าผู้รับ ก็จะไม่ได้ส่ง จะส่งแล้วก็ไม่ได้รับ แล้วก็ สำหรับข้อมูล ของพัสดุต่อวันที่ส่งนะครับประมาณ 2,000 ชิ้นต่อวันนะครับ ถ้าพูดถึงการ หักที่ส่งได้จริงประมาณ 40% นะครับ แล้วก็มีวัสดุติดขัดที่เหลือประมาณ 60% ที่ถ้าคิดเป็นยอดเงินเนี่ย ก็ ประมาณ 800 แล้วก็คำนวณเป็นเงินประมาณ120,000 บาท รายเดือนก็ประมาณ3 ล้านกว่าบาทซึ่งถือว่าเยอะนะครับในการออกประชาชนที่เป็นรายรับต่อเดือนครับ ที่ก็ ขั้นตอนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ สอบสวนครับ ต่อไปครับ
เปิดดูก่อนที่จะโอนเงิน ถ้าเห็นว่าของเนี่ยมันไม่มีคุณภาพไม่ตรงกับที่ท่านสั่งหรือท่านไม่ได้สั่งเลยนะครับท่านเปิดแล้วท่านก็มีสิทธิ์เปิดดูนะครับพอเปิดแล้วไม่ได้สั่งเนี่ยนะครับ ไม่ต้องโอนเงินนะครับท่านตีคืนไปได้เลยไม่ต้องรับนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางตำรวจไซเบอร์นะครับภายใต้การนำของท่านผู้บัญชาการและก็ท่านผู้การนะครับที่ปฏิบัติตามนโยบายของท่านผบ.ตร.ท่านรองธนาและท่านผู้ช่วยจิรภพนะครับท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถึงแม้มูลค่าความเสียหายเล็กน้อยหลายท่านไม่มาแจ้งความนะครับหรือไม่แจ้งความเนี่ยคดีกระจัดกระจายอยู่ตามโรงพักต่างๆก็ไม่ได้เป็นลักษณะของฉ้อโกงประชาชนนะครับจึงได้มอบหมายให้ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยทำการสืบสวนจนสามารถจับกุมได้ในครั้งนี้ แต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายเครือข่ายนะครับก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าต้องไปตกเป็นเหยื่อของพวกหลอกส่งของมาแล้วเก็บตังค์ท่านนะครับขอบคุณครับ ครับ ต่อไปนะครับผมอยาก